สิ้นสุดไปแล้วสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองความสุขทุกๆปีเช่นนี้ในช่วงของเทศกาลเบื้องหลังความสุขสนุกสนานสำหรับหลายครอบครัวคือความเศร้าและการสูญเสียชีวิตบนท้องถนนต้นเหตุหลักเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือเมาแล้วขับพาหนะก็เหมือนเดิมมากที่สุดคือรถจักรยานยนต์แม้ปีนี้จะมีการตั้งเป้าสงกรานต์ตายเป็นศูนย์แต่สุดท้ายก็ทำลายสถิติปีที่แล้วรวมถึงการรณรงค์ย้อนหลังเรื่องการเมาแล้วขับการควบคุมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผ่านมาไม่มีผลโดยเฉพาะเรื่องการเมาแล้วขับและการขับรถเร็วสถิติเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว จากข้อมูลของกลุ่มงานศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนสำนักบูรณาการสาธารณภัยอุบัติภัยและความปลอดภัยทางถนนสถิติย้อนหลังเจ็ดปีในช่วงเจ็ดวันอันตรายทั้งสงกรานต์และปีใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงเจ็ดวันอันตรายสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตาย สี่ร้อยแปดสิบห้า รายจากนั้นลดลงมาเรื่อยๆอยู่ในหลัก สามร้อย สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหลือตาย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายแต่ในปีนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือหยุดอุบัติเหตุตัวเลขการตายให้น้อยลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้โดยสถิติภาพรวม เจ็ด วันอันตรายปีนี้มีผู้สังเวยชีวิต สามร้อยยี่สิบ รายเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่สิบเก้า รายจากอุบัติเหตุจำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้งผู้บาดเจ็บ สามพันสามร้อยยี่สิบ คนอุบัติเหตุลดจำนวนผู้บาดเจ็บลดแต่อัตราการตายสูงขึ้นโดยเฉพาะสาเหตุของการตายมาจากเมาแล้วขับที่เป็นต้นเหตุการเสียชีวิตยังเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมร้อยละ ยี่สิบห้า จากร้อยละ ยี่สิบเอ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม้ภาพรวมเป็นที่น่าพอใจของภาครัฐแต่ในแง่ของความสูญเสียนับว่าเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่เมื่อมองถึงต้นเหตุปัญหาที่เป็นปัจจัยให้เกิดการสูญเสียไม่น้อยช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จึงเป็นที่มาที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนสำหรับการลดอุบัติเหตุและความสูญเสียต้นเหตุใหญ่ของการสูญเสียคือการเกิดอุบัติเหตุจากการเมาสุราแต่ภาพรวมในปีนี้มาตรการบังคับใช้กฎหมายเรื่องการควบคุมการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังได้รับความร่วมมือไม่เพียงพอมีข้อเสนอเรื่องการแก้ไขกฎหมายห้ามขายสุราในช่วงสงกรานต์แต่เรื่องนี้มุมมองของรัฐบาลโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยยงยุทธวิชัยดิษฐ์มองว่าต้องฟังความเห็นจากหลายฝ่าย
ท่านปลัดกระทรวงรอบคอบแล้ว
ท่านท่านอย่างนี้คือเจ็ดวันอันตราย ถือว่าประสบความล้มเหลวไหมคะในการประชาสัมพันธ์หรือรณรงค์อะค่ะเพราะว่าตายสูงขึ้นมากๆเลยค่ะ สถิติอะไรๆก็เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับจำนวนลดลงแต่ทีนี้ว่าจำนวนอำเภอที่ไม่ ไม่เกิด ไม่มีใครตายเลยนะครับเพราะมันเยอะ แล้วก็เราไปเราลงไปดูหน่วยย่อยด้วยนะครับอย่าดูภาพรวม อำเภอทั้งหมดมันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอนะครับแล้วก็มี ที่ไม่มีคนตายเลยถึงเกือบเจ็ดร้อยอำเภออำเภอที่ไม่มีอุบัติเหตุเลยเนี่ยประมาณสามร้อยอำเภอ นะครับแล้วก็จังหวัดที่อยู่ใน เขตสีแดงเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ก็ลดลงเยอะมากเลยนะครับแล้วก็
ครับ
การรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์เนี่ย บางคนบอกปัญญาอ่อนนะครับไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเราอยากจะคิดเชิงบวก แล้วก็มูลนิธิรัฐบุรุษ มูลนิธิเมาไม่ขับก็ใช้รณรงค์ในลักษณะเดียวกันเราลองคิดในทางกลับดูบ้างครับว่าถ้าเราถ้าเราไม่รณรงค์ ถ้าเราไม่ทำงานอย่างนี้กันเต็มที่เนี่ย จำนวนคนตายคนบาดเจ็บ อาจจะมากขึ้นกว่านี้เยอะก็ได้ครับ
ครับ ท่านครับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการจำหน่ายสุราแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าปีนี้มันก็ยังเป็นตัวเลขที่สาเหตุเกิดมาจากสิ่งนี้ครับมันถึงจำเป็นแล้วหรือยังครับที่เราจะต้องอาจจะเสนอมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อที่จะห้ามจำหน่ายสุราในวันที่ช่วงมีงานรื่นเริงอะครับ
ครับก็ก็เดี๋ยวต้องฟังกันหลายๆฝ่ายแต่สำหรับความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็เห็นด้วยครับ
ครับ
ครับ
เรื่องของวันสงกรานต์นะครับเขาบอกว่าปัจจุบันมันเลยเถิดไปเกินวัฒนธรรมประเพณีแล้วทีนี้เนี่ยถ้ามันหยุดมากมันก็คนเดินทางมาก มีมีข้อเสนอออกมาว่าให้กระทรวงวัฒนธรรมกำหนดอาจจะยกเลิกวันหยุดตรงนี้ท่านมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
เราก็คงไม่ไม่ไปแก้ด้วยวิธีการอย่างนั้นนะครับหยุดก็หยุดไปเพราะเป็นเทศกาล
ครับ
ที่คน เขาเห็นว่าสำคัญก็มีมาก ก็คงอยู่ที่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายหนึ่งและฝ่ายประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็ต้อง
ครับ
ประชาสัมพันธ์กันไปรวมทั้งน้องๆสื่อมวลชนด้วยครับก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับ โครงสร้างบริหารจัดการของการดูแลความปลอดภัยเนี่ยครับมีมีข้อเสนอเหมือนกันว่าให้จัดตั้งเป็นหน่วยงานองค์กรพิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลตรงนี้ท่านมีความคิดเห็นว่ามันเป็นไปได้ไหมครับเพื่อที่จะดูแลโดยเฉพาะครับ
อ๋อไม่ไม่จำเป็นหรอกครับหน่วยงานที่ทำอยู่ก็ รวบรวมภาคีเครือข่ายรวบรวมองค์กรที่เขารับผิดชอบ มาทำงานด้วยกันได้อยู่แล้วครับอย่างภาพของวันนี้ก็มางานภาพของเจ็ดวันที่แล้ว ก็มาบูรณาการทำงานด้วยกันได้นะครับก็มันตั้งหน่วยงานใหม่กันอยู่เรื่อยก็มันก็จะสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็
ครับ การทำงานของตำรวจในปีนี้ครับเพราะว่าไม่ค่อยปรากฏตามหน้าสื่อเลยเรื่องของการไปกวดขันจับกุมอะไรต่างๆผู้ที่ขายสุราเกิน
อ๋อมีครับก็ทำงานเต็มที่ครับก็ยืน
ครับ
ด้านมุมมองของมูลนิธิเมาไม่ขับซึ่งเห็นความสำคัญเรื่องการลดจำนวนผู้เสียชีวิตและลดอุบัติเหตุจากการเมาขับมองว่าสิ่งที่รัฐต้องดำเนินการต่อคือเก็บสถิติและแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างต่อเนื่องเพราะการรณรงค์แค่ช่วง เจ็ด วันอันตรายไม่มีผล
คืออย่างนี้ครับเรามองว่าการรณรงค์หรือการทำงานเรื่องอุบัติเหตุช่วงเทศกาลเนี่ย
ครับ
คนจะเข้าใจว่าเราทำเฉพาะเทศกาลสงกรานต์กับปีใหม่
อืม
แล้วก็ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็เป็นเช่นนั้นจริงนะฮะคือหมายถึงการเปิดศูนย์อำนวยการถนนแล้วก็มีการเปิดแล้วก็ปิด
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราอยากจะให้ทำแบบต่อเนื่อง และทำตลอดไปทั้งปีโดยอาจจะใช้โครงสร้างของศูนย์อำนวยการถนนที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่เราจะปิดที่เราปิดกันวันนี้ทำต่อเนื่องโดยอาจจะไม่ต้องตั้งเป็นวอลลุ่ม
ครับ ครับ
เหมือนเหมือนที่เราตั้งช่วงสงกรานต์
อืม
แต่อาจจะใช้วิธีสั่งการไปให้กับทางจังหวัดต่างๆซึ่งจังหวัดต่างๆจะมีการประชุมผู้ว่าการจังหวัดและหน่วยราชการ ที่เกี่ยวข้องประจำจังหวัดอยู่แล้วนะครับและเอาตัว ชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุในจังหวัด เข้ามาในการประชุมทุกเดือนนะขอสักเดือนละครั้ง
ครับ
มันจะได้ดูปัญหาหรือสาเหตุของอุบัติเหตุว่ามันเกิดจากอะไรแน่จะได้นำไปสู่การแก้ไขเมื่อฉะนั้นเราก็จะรออีกแปดเดือน
ครับ ภาพรวมปีนี้ดูเหมือนว่าเรื่องของการเมาไม่ขับไม่ได้ผลเลย ปีนี้รู้สึกไงบ้างครับ
คือคือจริงๆแล้วนะต้องบอกว่า ถ้าเทียบกับเมื่อตอนเราทำมูลนิธิมาไม่ขับแหม่ปีสามเก้าตอนนั้นคนตาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะทั้งปีเจ็ดวันเนี่ยตายเจ็ดร้อย
ครับ ครับ
วันละร้อยณขณะนี้เหลือสามร้อยยี่สิบ
อ๋อ ลดลงใช่ไหมครับ
ลดเอ่อถ้าถือว่าถ้าเทียบเมื่อเมื่อสักปีสามเก้าที่เราเริ่มรณรงค์เมาไม่ขับใหม่ๆนะครับขณะที่ลดมากขึ้น
ครับ
ภาษีจากเหล้า มากขึ้นนะครับเอ่อเราเรามูลที่อย่างมองในมุมบวกมองในแง่ดีว่าเอ่อ พฤติกรรมการเล่นน้ำต่างกัน
ครับ
นะเอ่อการหยุดมากขึ้นนะฮะสมัยก่อนของการหยุดวันเดียวเพิ่มมาอยู่เป็นสามวัน
อืม อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมันเป็นปัจจัยเสริมแต่ว่าการที่เราช่วยกันนะผมเชื่อว่าถ้าดูจากจากตัวเลขสถิติปีนี้โซนสีแดงเนี่ยดีขึ้นโซนสีแดงหมายถึงว่าที่มีความเสี่ยงคือมีคนตายเยอะๆเนี่ย
ครับ เสี่ยงสูง
ลดลงเลยฮะลดลงแล้วสิบเจ็ดจังหวัดลดลดไปสิบสองจังหวัด
ครับอืม ครับ
นะครับแต่ว่าจังหวัดที่ตายเป็นศูนย์สงกรานต์ปีแล้วห้าสิบ ปีห้าสี่สิบสี่จังหวัดปีนี้เหลือหกจังหวัดเนี่ย
ครับ
ก็ผมผมไม่อยากให้เรามองตัวเลขเป็นหลักการที่มูลนิธิเปิดประเด็นเรื่องรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยแต่เป็นศูนย์เนี่ยเราก็อยากจะให้เห็นว่า เราหลงทางมานานแล้วในการรณรงค์เราพูดถึงเรื่องตัวเลขตัวเลขการตายเราคิดว่าเออเราอยากส่งเสริมจังหวัดที่ดีอย่างที่
ครับ อืม ครับ
ปีนี้มีตั้งหกร้อยกว่าอำเภอ ที่ไม่ตายแสดงว่าคนในอำเภอนั้นน่ะเขามีการร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ
ทำไม่ให้เกิดการตายขึ้นมานะครับว่าผมว่าถ้าเราช่วยกันวันหนึ่งมันอาจจะเป็นจริงแต่อย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อขณะนี้ตัวเลขอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ
อืม
ถามว่าสูงไหมก็แล้วแต่มุมมอง
ครับ
แต่ผมว่าถ้าเทียบกับเมื่อเมื่อสมัยเราทำใหม่ๆอันเจ็ดร้อย
อืม
แล้วสถิติถ้าสามร้อยเทียบกับเจ็ดวันเนี่ย ในวันปกติมันก็สามสิบกว่าศพอยู่แล้วทุกวัน
ครับ
<laughs> แล้วว่าปีนึงมันหมื่นกว่านะจะเหลือวันก็ประมาณสามสิบสาม
ครับ
สามสิบอยู่แล้วนะแล้วผมคิดว่าขณะนี้เรามาถูกทางแต่เราอาจยังไม่เต็มที่
อืม
นะครับโดยเฉพาะผมไม่อยากให้การปิดศูนย์วันนี้แล้วจบ
ครับ ครับ
อยากให้จังหวัดไปทำต่อแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้เรื่องอุบัติเหตุเป็นหนึ่งในตัวชี้วัด จังหวัดผู้ว่าการต้องประชุมทุกเดือนอยู่แล้ว
อืม
นะ มีตำรวจมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องประชุมกัน ป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุ
ครับ
ประเด็นหนึ่งที่อยากฝากอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ใช่ครับ ปีนี้ดูเหมือนว่า
นี่ เอ่อ
คุมยากมาก แล้วก็
คุมยากมากเพราะว่าเพราะว่าเราไม่เอาจริงเอาจังนะฮะเราไม่เอาจริงเอาจังคือผมคิดว่าถึงเวลารัฐบาลอาจจะต้องอาจจะต้องมาทบทวนเรื่องการขายเหล้าในวันสงกรานต์
แทบจับไม่ได้เลย ครับ ครับ
อาจจะขอสักวันในวันที่สิบสาม
เป็นการอาจจะมีการเรื่องของแก้กฎหมายด้วยอันนี้
คือสังเกตนะฮะถ้าเราย้อนหลังไปดูนะฮะวันเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นวันที่คนตายน้อยที่สุด
ครับ ครับ
ไปดูสถิติเลยนะฮะผมไม่สถิติมาวันวิสาขบูชาเป็นวันที่คนตายจากอุบัติเหตุน้อยที่สุดวันมาฆวันที่มีการ
อืม
ไม่ให้ขายเหล้าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยสถิติอุบัติเหตุจะน้อยลงเลย อันนี้เป็นเป็นเป็นข้อเท็จจริงเลยนะฮะไปดูเพราะว่าหนึ่งพอคนไม่กินคนไม่เมามันก็ไม่มีเหตุ
ครับ อืม
มันแล้วมันไม่ได้หมายถึงอุบัติเหตุอย่างเดียวนะ <laughs> มันหมายถึงเรื่องตีรันฟันแทงเหตุวิวาทล่วงละเมิดทางเพศทุกอย่างเลยนั้นผมอยากฝากไปยังรัฐบาลว่า
ครับ เหตุวิวาทอะไรด้วยต่างๆ ครับ
เมื่อกี้ไม่มีโอกาสได้เสนอท่านท่านยงยุทธว่าต้องควบคุมเรื่องการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้มากขึ้น
อืม
กว่านี้ในในเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ครับ ครับ
ในขณะที่ปัจจัยอื่นๆที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นคือเรื่องจำนวนรถยนต์ที่เพิ่มมากก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งสำหรับอุบัติเหตุที่สูงขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้
ของและข้อผิดพลาดในการรณรงค์ในช่วงเจ็ดวันนี้นะครับเราก็ได้พบปัญหาอุปสรรคค่อนข้างมากตรงนี้นะเราก็จะมีการสรุป
ครับ
และนำเสนอคณะมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปแล้วจะได้มีการมอบหมายให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะรับไปดำเนินการนะครับอย่างเร่งด่วนต่อไปครับ
ครับ หก ปีที่ผ่านมาเรารณรงค์แล้วก็ยอดอุบัติเหตุลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าปีนี้กลับเพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิมอีกแล้ว เท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะ มันจะต้อง เราจำเป็นจะต้องที่จะต้องเริ่มใหม่หรือเปล่าฮะ อันนี้ทั้งหมดที่
แต่จริงๆนะครับแนวถ้ามอง
เหมือนว่ามันเพิ่มขึ้นมาหรือว่าปัจจัยอะไรที่มันทำให้เปลี่ยนไปครับ
มองแนวโน้มนะครับ สี่ห้าปีที่ผ่านมาจนถึงปีที่ผ่าน
ครับ
เนื่องจากว่าสถิตินะของปีที่ผ่านมาเนี่ยในปีห้าสี่นะค่อนข้างลดลงมากนะครับในปีนี้นะครับจึงเพิ่มขึ้นแต่ว่าเพิ่มขึ้นในปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับเช่นในเรื่องของจำนวนรถจดทะเบียนนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นถึงล้านหกแสนคันนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการใช้ความเร็วนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นทัศนคติของประชาชนที่ ยังต้องการเดินทางด้วยความรวดเร็วในเรื่องนี้นะครับทาง ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนนะครับแล้วก็เครือข่ายต่างๆก็คงจะต้องเร่งรณรงค์ในเรื่องของการ ใช้ความเร็วในการสัญจรนะครับ ในในขณะนี้นะครับผมคิดว่าประชาชนมีความตื่นตัวขึ้นเยอะนะครับอย่าง
ครับ
ในปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหมวกนิรภัยก็ดีนะครับในปัญหาในเรื่องของการเมาสุราอะไรต่างๆก็ดีนะครับสถิติสถิติเหล่านี้มีแนวโน้มที่ลดลงแต่เรื่องความเร็วเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
ครับ อืม ครับ สิ่งที่เราได้สิ่งผลดีที่เราได้รับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับในปีใหม่เราเราจะนำ ประสบการณ์ของปีนี้ไป ใช้กับปีใหม่ยังไงบ้างครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์
คือคือคง
ของปีใหม่ดีกว่าก่อนเลยครับ
ครับอย่างที่ทางท่านท่านรองนายกยงยุทธท่านได้แจ้งไว้นะก็คือว่า จากนโยบายของรัฐบาลคือไม่ไม่ต้องรอถึงปีใหม่นะฮะคือเราจากนี้เป็นต้นไปนะฮะเราคงจะต้องแก้ไขปัญหา
ครับ รายเดือน ครับ
นับแต่วันนี้เลยนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์มันเป็นผลสะท้อนของปัญหาในช่วงปกตินะครับซึ่ง วินัยของประชาชนในเรื่องจราจรเนี่ยอันนี้เป็นตัวสะท้อนปัญหาเพราะฉะนั้นการรณรงค์และการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องดำเนินการอย่างอย่างเข้มข้นต่อไปครับ
และหากเราวิเคราะห์จากสถิติจำนวนผู้เสียชีวิตจาก เจ็ด วันอันตรายในปีนี้จะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดในช่วง เจ็ด วันอันตรายคือวันที่ สิบสาม เมษายนที่ยอดผู้เสียชีวิตมากกว่าวันอื่นๆจำนวน หกสิบ รายซึ่งในวันที่ สิบสาม เมษายนอยู่ในช่วงของงานรื่นเริงและมีการเฉลิมฉลองส่วนช่วงเดินทางทั้งไปและกลับจากต่างจังหวัดสถิติการเสียชีวิตไล่เลี่ยกันจำนวนหลัก สามสิบ รายยิ่งสะท้อนถึงการเสียชีวิตมาจากการเมาสุราและการสังสรรค์ฉะนั้นปัญหานี้เป็นปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน มุมมองของนายแพทย์พรหมินทร์ กันทิยะผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุมองว่าถึงเวลาแล้วที่กระทรวงวัฒนธรรมต้องทบทวนการจัดสงกรานต์แบบไม่ลืมวัฒนธรรมประเพณีเพราะหากควบคุมไม่ได้ควรยกเลิกวันหยุดราชการและควรคุมเข้มเรื่องการจำหน่ายสุราให้มากกว่านี้อีกทั้งควรทบทวนโครงสร้างการบริหารจัดการเรื่องความปลอดภัยของประชาชนควรจะมีหน่วยงานหรือองค์กรที่จะรักษาชีวิตของประชาชนอีกทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำตามนโยบายที่เขียนไว้ไม่ใช่แค่รับแจ้งอุบัติเหตุและรวบรวมสถิติผู้เสียชีวิตเพื่อรายงานเท่านั้น หลายหน่วยงานหวังพึ่งพิงตำรวจให้จับจริงแต่ในความเป็นจริงแล้วที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยปรากฏมากนักขณะเดียวกันต้องถามหาความรับผิดชอบต่อสังคมถึงบริษัทจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่ารับผิดชอบมากน้อยขนาดไหนเพราะช่วงเทศกาลที่ผ่านมามีการฉวยโอกาสทำการตลาดแจกเบียร์แจกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แม้จะแจกผ้าห่มทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ให้กับสังคมแต่สุดท้ายทำร้ายประชาชนทางอ้อมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สังคมควรจะรับรู้และใช้มาตรการทางสังคมรุมประณามที่สำคัญสำหรับชีวิตและความปลอดภัยของทุกคนหากจะหวังแค่มาตรการรณรงค์ของภาครัฐคงไม่เป็นผลหากเราไม่รักชีวิตตัวเองไม่เห็นความสำคัญกับคนในครอบครัวตั้งตนอยู่ในความประมาทสิ่งเหล่านี้ก็หนีไม่พ้นวงเวียนชีวิตที่อาจจะต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพราะความประมาทฉะนั้นการตั้งสติการเตรียมความพร้อมด้วยตัวเองจึงเป็นสิ่งแรกที่เราต้องถามหา ทุกวันนี้คุณมั่นใจมากน้อยขนาดไหนที่จะให้คนขับรถที่เมาสุราพาคุณกลับบ้าน จากกริชกุราบคีรีถ่ายภาพอิทธิพัฒน์ปิ่นระโรจน์ทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ